ฮัลโหลครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านฮะ วันนี้เราก็อยู่กับผม OpenzClose เช่นเดิมนะฮะ แต่ว่าOpenzClose คนเดิมเพิ่มเติมคือแขกรับเชิญคนใหม่นั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับบุคคลที่ทุกคนต่างก็กล่าวขวัญถึงนะฮะ ใครอาจจะผู้ชมทั้งบ้านอาจจะสงสัยแล้วว่า เฮ้ย ใครวะ ใครวะ ใครกูกล่าวขวัญเหรอ เอ้ย ใช่เปล่า คนนั้นก็คือคุณรุจิระซากะของเรานั่นเองครับขอเสียงปรบมือด้วยครับผม เชิญมานั่งครับเชิญมานั่งครับไอสัตว์มัวแต่เล่นมือถือไอเหี้ยจะคุยไหมเนี่ยฮะ พี่แบงค์ บอกว่ารุจิระซากะเนี่ยหลายๆ คนอาจจะงงว่า เอ้ยไอเหี้ยมันเป็นใครวะกูไม่เคยรู้จักมันเลยอ่ะ ถ้าบอกว่าคันไถภาคนรกเนี่ยอาจจะคุ้นกันบ้างแล้วนะ ครับสวัสดีครับคุณแบงค์ฮะ
สวัสดี
ไอสัตว์มึงขยับเข้ามาใกล้ๆได้ไหมล่ะมานั่งฝั่งนี้
ครับครับ
มานั่งฝั่งนี้ไอ้บิ๊กมึงถอยไปถ่ายหาพ่อมึงเหรอฮะ
เอาถ่ายเก็บบรรยากาศ
สวัสดีครับคุณแบงค์ซากะครับผม
สวัสดีสวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันที่ 1 เดือน 1 พุทธศักราช 2559 เช่นเคยนะฮะ
ครับผมครับ
เรียกว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่
ใช่วันขึ้นปีใหม่ไทย
ใช่เหรอกูว่าไม่ใช่ไทยหรอกไอสัตว์มึงมั่วแล้วเนี่ย
วันขึ้นปี อ้าวแล้ว
ก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่จะเข้าเรื่องที่จะคุยกัน
ครับ ครับ
เรามาอวยพรปีใหม่ให้กับผู้ชมกันก่อนดีกว่านะ
ผม
สำหรับผู้ชมทางบ้านนะฮะก็ขอให้มีความสุขนะครับผมปีใหม่นี้ปีใหม่ก็ขอให้ทำตัวเป็นคนใหม่ เรื่องอะไรร้ายๆนี่ก็ทิ้งไว้กับปีเก่านะฮะอะไรดีๆใหม่ๆก็เอาเข้าตัวเองนะครับผมให้ตัวเองเนี่ยดียิ่งขึ้นนะมีอะไรจะฝากไหมครับผม
ดี ก็ตามที่คุณโอเปนโค้ดได้พูดไป
ขอบคุณมากครับไอสัตว์ดูดกูไปหมดเลยมึงรู้จักพูดเองบ้างไหมเนี่ยไอเหี้ยปิงควยเอ้ยไอเหี้ย create ดิ create ดิอ่ะกูให้โอกาสอีกรอบนึงไม่งั้นกูจะกระทืบมึง
ฮัลโหล
อ้าวไอสัตว์โอกาสมึงหมดแล้วไอเหี้ยไอสัตว์เอ้ยมึงโดนกระทืบไอสัตว์เอ้ย อ่ะกูให้โอกาสมึงรอบที่สาม ไอสัตว์เอ้ยโอกาสมึงหมดแล้วไอเหี้ยเอ้ยเฮ้ย เอาอีกดิเฮ้ย
ครับครับ ขอให้ท่านผู้ฟังครับ
วางอะไร ไอสัตว์คิดคิดคิด <laughs> ขำเหี้ยอะไรของมึงวะ
ไอ้เหี้ยมึงอย่ากดดันกูดิ
เอ้าเอาเลยอะไรอะไรผู้ชมอะไรผู้ฟังอะไรผู้ฟังอะไร อะไร
ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน
ยังไง
ฟังต่อครับ
ยังไง ไอสัตว์เอ้ยอะไรของมึงเนี่ย อ่ะกูให้โอกาสมึงรอบที่5แล้วอ่ะ
ขอให้ปีใหม่ปีนี้เป็นปีใหม่ครับ ไม่ใช่ปีเก่าแต่ขอให้เป็นปีใหม่ของทุกคนลืมปีเก่าไปซะเพราะนี่คือปีใหม่
พอเหอะไอ้เหี้ยไร้สาระชิบหายควยเอ้ยพูดอยู่ในปีใหม่ปีเก่าปีนี้ปีใหม่ปีก่อนปีเก่าไอ้เหี้ยปีใหม่ปีเก่าปนๆกันอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยไม่ได้รู้เรื่องเลย
มันคือการพายเรือในอ่าง
ครับ
อ้าวใครมาอีกเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยอ้วนมาอีกแล้วเอาละครับ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะฮะตอนนี้เราก็มีแขกรับเชิญที่ไม่ได้รับเชิญเพิ่มมาอีกคนหนึ่งครับ
เสือกอยากจะมา
เสือกอยากจะมาคือนั่งเล่นเกมอยู่ข้างล่างก็ดีของแม่งอยู่แล้วเสือกขึ้นมาเสือกโอ้ไอ้เหี้ยแล้วมานอนอืดไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยโอ๊ย
เฮ้ย อย่ามาก่อกวนได้ไหมเขาสัมภาษณ์กันอยู่เฮ้ยตะก๊อบฮะอ้าวไอสัตว์กูยังไม่ทันพูดชื่อกูเผลอพูดไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ตามเพื่อนมา ผมตามเพื่อนมาครับ
เอาละครับสำหรับแขกรับเชิญที่ไม่ได้รับเชิญคุณอาจจะยังไม่รู้ว่าใครนะคนนั้นก็คือซานิวเจของเราหน้าดำซานิวเจหน้าดำของเรานั่นเองฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณซานิวเจฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราย้อนไปหัวข้อแรกก่อนดีกว่าปีใหม่อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังไหมฮะ
ครับผม
ก็อยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ฝากตัวฝากเนื้อ
มึงไม่ต้องพูดเลยสัตว์มึงก็หมดโควต้าแล้วที่ให้พูดแล้วไม่ยอมพูด 4-5 เทคเลยไอ้เหี้ยไม่ยอมพูดนั่งเป็นใบ้เหี้ยอมควยอยู่ให้ปากมึงอะฮะ
ฝากเนื้อฝากเนื้อหน่อย
ฝากเนื้อเอาไว้ดูดทุยไอ้เหี้ยฝากให้พ่อมึงเนี่ย เรากลับมาที่คุณสเนลเจดีกว่าครับได้ข่าวว่าเรียนการสื่อสารเรียนวิทยุมาต้องพูดได้ดีแน่นอนลองฝากถึงผู้ชมทางบ้านดีกว่าฮะ
ครับผมนี่มันปวดเหลือเกิน
ก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับปีใหม่ก็ขอให้มีเงินมีทองเยอะๆคนที่เป็นนักศึกษาก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับเรียนให้จบด้วย
แน่นอน
ครับอย่าเหมือนผมนะฮะ
ตอนนี้เรียนจบยังฮะ
ก็เพิ่งจบครับ
เพิ่งจบนะฮะยังดีที่จบนะครับผม
นี่ซิ่วมากี่ปีครับเนี่ย
ครับผม
ฮะซิ่วมากี่ปีครับ
เอาซิลมาปีกว่าครับ
ซิ่วมาปีกว่าทุยไอ้เหี้ยนี่
นี่ยังไม่รวม drop
เขาเรียก drop
เขาเรียก drop เขาเรียก drop
เขาเรียก drop ไงเขาเรียก drop เขาเรียก drop
คือ
ยังไม่รวมติด F อีกกี่ตัว
drop F พ่อมึงดี F16 ไอ้สัตว์คือ drop เนี่ยคือบอกไว้ก่อนว่า drop ไม่ใช่การที่เรียนไม่จบนะครับ drop คือเทอมเนี้ยมันมีตัวเรียนเยอะเราเรียนไม่ไหวนะฮะ
ฮะ ใช่ ถูกต้องครับ
คือถ้าเกิดเราฝืนเรียนไปอ่ะเรารู้ว่าเราโง่อยู่แล้วเราก็จะเรียนไม่รู้เรื่องอันนี้กูหลอกด่ามึงเลยเนี่ย
ขอบคุณมากเลยเพื่อน
ก็คือเรา drop ไว้ก่อนแล้วก็เอาไปเรียนในเทอมหน้าได้
ถูกต้อง
มันจะเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็คือมันจะกินเวลานิดนึงแค่นั้นเองนะครับผม
อ่าอาจจะกินเวลานิดเดียว
มีอะไรฝากต่อไหมฮะ
ก็ไม่มีแล้วครับขอแค่นี้แหละ
ขอให้มีความสุขนะ
ขอให้มีความสุขครับ
ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุข
ขอให้ทุกคนมีความสุข
กลับมาที่ไอ้สากะนะครับไอ้สัตว์มึงเข้ามานั่งใกล้ๆเนี่ยมึงจะสัมภาษณ์ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยทำตัวถ่วงความเจริญถ่วงแข้งถ่วงขาชิบหายเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้ำใครเข้าวะ
สวัสดีครับผมสากะมหาปลัยคนเดิมเจ้าเดิมประตูน้ำฮะ
สวัสดีครับ สากะมหาปลัยควยไม่ใหญ่ควยเล็กๆฮะครับผม
ครับ
ครับผมเรามา พูดถึงเส้นทางนักพากย์ของเขาดีกว่าครับ
ครับผม
ก่อนที่จะมาเป็นนักพากย์ ก็คือต้องมีช่วงเวลาที่ไต่เต้าเป็นนักอยากพากย์
ใช่ครับ ใช่ใช่เลย
เป็นทำแฟนดัมมาก่อนใช่ไหมฮะ
ครับผม
และทีนี้เราอยากจะมาคุยถึงเส้นทางทำไมถึงอยากพากย์อะไรเป็นแรงบันดาลใจและอะไรที่ทำให้เราเริ่มพากย์ครับผม
มันสนุกครับ
มันสนุก
พอแล้วแค่นั้นพอแล้วทำอะไรแล้วสนุกพ
พอแล้ว
อเลย
แล้วทำไมสนุกอ่ะ
ก็ไม่ต้องทำดิ
ก็อย่าไปทำมันนะ
ยากมันไม่ยากไม่ยากเลย ไม่ง่าย ยาก ทุยง่ายไม่ยากเลย
ไอสัตว์มึงเอายังไงเนี่ยมึงเอาไงมึงเถียงกับตัวเองก่อนไอ้เหี้ย
ไม่ง่าย
ฮะ
ไม่ง่ายเลยไม่ยากไม่ง่ายไม่ยาก
ไม่ง่าย คือเราเริ่มอ่ะมันเริ่มง่ายอยู่แล้วแต่การที่เราจะทำให้ดีเนี่ยมันทำยากใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
กูต้องมาสรุปให้ไอ้เหี้ย
ขอบคุณมากครับ
มึงคิดคำดีๆสิ
ครับ
และไอ้เหี้ยนี่ก็เดินจังเลยไอ้ห่าพ่อเป็นนักวิ่งมาราธอนเหรอมึงมานั่ง
อ่ะครับผม
ไอ้เหี้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้ น่ารำคาญที่ผายคุย หมอยกูยังดูเรียบร้อยกว่าพวกมึงอีกเนี่ยไอ้สัตว์
ใจเย็นครับใจเย็นครับบอส
มีอะไรต่อมีอะไรต่อไหมครับคุณซากะครับชอบแล้วแบบอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบมาทำแบบฝึกภาคอะไรเงี้ย
โอ้ย
โอ
โอ้
ย้
ย
ยาวยาวมีอะไร
เท่
อะไรเท่
เท่ไหมเวลาพาก เวลาฉากเท่ๆอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะ อ๋อเขาเรียกว่าเป็นความจูนิเบียว
ใช่
เหมือนกับคุณริวจินะฮะ
เวลาได้พากใช่ใช่ไหมอ้าวลิจิก็พูดอย่างงี้เหรอ
ริวจิเขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามันเท่นะฮะ
แม่งก๊อปกูไป มันก๊อปจากกูไป
เขาสัมภาษณ์ก่อนมึงอีก
กูพูดไปก่อนแล้ว
พูดตอนไหน
กูพูดตอนที่ยังไม่มีใครสัมภาษณ์เลย
โอ้โหตอแหล
แล้วพอสัมภาษณ์มันเขาพูดก่อนกูมาสัมภาษณ์ทีหลัง
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยหน้าด้านไหมครับ
ให้มันรู้ซะมั่งกูเนี่ยซากามหาปลัย
หน้าด้านไหม หน้าด้านไหมครับคุณผู้ฟังฮะโอ้โหนิสัยส้นตีนอย่างงี้ใครเอาเป็นเพื่อนแม่งเอ้ยกูเลิกเป็นเพื่อนแม่งก่อนนะตอนนี้
เออ
เอาละครับผมเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรนะอ่านอะไรนะ เป็นเหี้ยอะไรล่ะ <coughs> ได้ข่าวว่าฟันหน้าคุณเนี่ยหักจริงป่ะฮะ
จริงดิ
จริงไปทำอะไรมาฮะ
โดนต่อย
โดนต่อยก็สมควรแล้วแหละเหี้ยกวนตีนไอ้สัตว์กูอยากเอาแม่งอีกซี่ให้แม่งใส่ฟันปลอมทั้งปากเลยสัตว์อ่ะเรากลับเข้าเรื่องนะฮะ ทำไมถึงโดนต่อยฮะ
ก็
กวนตีนนะกวนตีนนะท่านผู้ฟังก็คงจะสัมผัสได้ถึงความกวนตีนของมันนะฮะแค่นี้ก็เป็นเหตุผลได้เพียงพอแล้วทำไมฟันแม่งถึงหักไอสัตว์เอาดีๆ
ทะเลาะกับหมา
ทะเลาะกับหมา
ใช่
แล้วไง
เจ้าของหมาไม่พอใจ
ไม่พอใจ
ไปฟ้องพ่อ
ไปฟ้องพ่อ
พ่อไปฟ้องตำรวจ
พ่อไปฟ้องตำรวจ
ตำรวจนอนอยู่
เอ้ยเรากลับมาที่สนิวเจเรามาคุยกับสนิวเจดีกว่าอย่าไปฟังแม่งเลยเหี้ยไร้สาระลองเล่าเรื่องตลกดิอะไรรถเข็นสับปะรดสับปะรดกระจายอะไรนะเล่าสิ
โอ้โหถ้าเล่านี่ยาวทั้งคืนก็ไม่จบนะ
โอ้เรื่องมันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันยาวมากเลย
อ่ะกูมีเวลาว่าง
โอ้โห อย่าเล่าเลยเพื่อนเชื่อเลย
เขาไม่อยากเล่าไอ้เหี้ยเริ่มไปไม่เป็นแล้วเริ่มไปไม่เป็นแล้วแล้วกลับมาที่ซากาดีกว่าครับแหมยังอ่านมือถือดูมือถือไม่เลิกเลยนะ iPhone 4 จอก็เล็กเล็กยังจะเพ่งดู
พ่อไปฟ้องตำรวจ
พ่อไปฟ้องตำรวจแล้วไงต่อ
ตำรวจนอนอยู่
ตำรวจนอนอยู่
พ่อก็เลยไม่ฟ้องแล้ว
พ่อก็เลยไม่ฟ้องแล้วยายกินยำไรน้ำลายยายไหลย้อย
ใหญ่ย้อยม้อยก้อยก้อยปล่อยต่อย
ไปฟ้องปู่ปู่ตำหมากกระเด็นใส่ปากอร่อยจังเล
เย
ย ทุยไอ้สัตว์เป็นการเป็นงานหน่อยดิ
้
เอาไงสรุปเอาเรื่องจริงแล้วเอาจริงจังนะจริงจังจริงจังทำไมฟันหัก
จริงจัง จริงจัง หกล้ม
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 หกล้มตอนปอะไรฮะ
โดนรังหนอนโดนรังหนอน
นานแล้ว
นานแล้ว
นานแล้วจำไม่ได้แล้ว
กูว่ามึงต้องจำได้อะจริง
กูจำไม่ได้ไงไอ้เหี้ยจำไม่ได้จะให้จำได้ได้ไงวะมึงรู้เรื่องไหมเนี่ยไอ้ Open Close
โกหกไอสัตว์แล้วมึงจะใส่แรงทำไมเนี่ยน้ำลายแม่งเปื้อนแขนกูหมดแล้วเนี่ยไอสัตว์เอ้ย
โกหกเหี้ยอะไร น้ำลายบิ๊กมันน้ำลายบิ๊ก
น้ำลายมึงนั่นแหละไอ้เหี้ย
ไอ้บิ๊กชักว่าวอยู่
อ้าวฮะเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอูจานลูกตาไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ทำไมทำงี้ไม่ชวนกูเลย
ชัก ไอ้สัตว์ชักว่าว
มาชักว่าวอะไรกันอย่างนี้เนี่ย
ชักว่าวแล้วน้ำลายกระเด็นได้ไงวะไอ้สัตว์
ไม่เรียกกูไปช่วยเลย
โอ้
มึงมกตัวเองมะเนี่ย
นะเดี๋ยวนี้
มกตัวเองแล้วน้ำลายมันกระเด็นมาโดน
มกตัวเองน้ำลายใช่ใช่
โอ้โหไอ้เหี้ยเทปนี้แม่ง18บวกชิบหายเลยนะเอาแล้วครับผม
ใช่
เรากลับมาที่คุณแบงค์ซากะของเราดีกว่าครับและตอนนี้
ที่อะไรกับกูนักหนาไอ้สัตว์มึงไปสัมภาษณ์คนอื่นมั่งไอ้เชี่ย
ไอ้ควยกันมึงออกไปเลยสัตว์มึงออกไปไอ้เหี้ยอะไร
ใจเย็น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 คุยกันก่อนคุยกันดีๆ
อะไรมึง คุยเหี้ยอะไรมึงไม่คุยนี่ฮะไอ้สัตว์ทีให้คุยแล้วไม่คุยทีให้พูดแล้วไม่พูด
คุยกันดีๆ ครับครับผมครับ
ไอ้เหี้ยทีเงี้ยจะมาขอพูดไอ้สัตว์เดี๋ยวมาตบแม่งฮะ
เมื่อเช้ากินไก่
กินไก่อร่อยดีโอเคจบเราไปที่สเนลเจต่อดีกว่าปล่อยแม่งไอ้เหี้ยไร้สาระไอ้สัตว์เอ้ยสวัสดีครับสเนลเจ
ครับผม สวัสดีครับ
งานเลี้ยงวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้วันนี้คึกคืนมากเลยฮะ
คือคืนสนุกสนาน
ใช่ อยากให้ทุกคนมาร่วมด้วย
อยากให้ทุกคนมาร่วมมาจอยกันนะฮะมาสนุกสนาน
ครับ ใช่ครับมาร่วมมาจอยกันแล้วมาจับของขวัญด้วยกัน
มาจับของขวัญจับไปแล้วนะ
อ้าวก็มาเรียกกลับมาใหม่ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้ยกูว่ามึงอะคุยไม่รู้เรื่องแล้วไอสัตว์คุยเรียนการสื่อสารมาไม่ได้รู้เรื่องเลยมึงสื่อสารกับตัวเองให้เข้าใจก่อนเถอะก่อนจะมาสื่อสารกับคนอื่นคุยไม่รู้เรื่องเลยเฮีย
ต้องบอกว่าผม เป็นคนเข้าใจยากฮะ
โปรโมทธุรกิจ
เป็นคนเข้าใจยาก
ใช่ใช่ผมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องด้วย
โฆษณาธุรกิจหน่อยสิในช่องทางฟรีนะเนี่ยโฆษณาออนไลน์
โอ้โห จะดีเหรอเพื่อน
ขายถุงยางครับเอาอย่างนั้นดีกว่าขายถุงยางนะใครสนใจซื้อถุงยางหรือว่าอยากจะเป็นแฟรนไชส์ขายถุงยางเข็น
อ่า
เฮ้ย
รถเข็น
ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่
ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับของเราครับสำหรับ Playboy นะครับตอน
ครับผม
เพย์บอยฮะอะไรฮะ
นี้เขา นอกจากจะทำถุงยางแล้วนะครับตอนนี้เขามีผลิตภัณฑ์ใหม่ก็เป็น
เป็นอะไรฮะ
หมากฝรั่งครับ
หมากฝรั่งถุงยางรถถุงยาง
อืม
ใช่ครับเอาถุงยางแล้วมาทำไม
โอ้โห โอ้
โอ้ย รียูได้จังไรใช้แล้วทิ้ง
โอ้ยหมากฝรั่งนะ
ตกลงบ้านมึงหรือบ้านกูเนี่ย
สรุปธุรกิจใครกันแน่ไอ้เหี้ยก็คือหมากฝรั่งเนี่ยสรรพคุณไม่มีอะไรมากครับเคี้ยวแล้วควยแข็งแค่นั้นเองฮะ
<laughs>
ยิ่งเคี้ยวยิ่งควยแข็งนะฮะใครที่เห็นสมควรก็ซื้อมาเคี้ยวแล้วก็ควยแข็งกันต่อไปนะผม เป็นถุงยางที่ผลิตจากยางพาราชั้นดีนะฮะเคี้ยวหนึบเคี้ยวมันเคี้ยวได้ทั้งวันเคี้ยวแล้วควยแข็งนะฮะ คนที่ฟังอยู่ทางบ้านเริ่มสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 02
โอ้จะบอกทำไมล่ะเพื่อน
เอา โฆษณาขายของมึงไม่ขายอีกแล้วอ่ะ
ไอ้ควายเอ้ยเรียนการสื่อสารมายังไงวะสัตว์ communication อ่ะรู้จักป่ะเหี้ย
communication มึงรู้จักป่ะ communication แปลว่าอะไร
อืมไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ไอสัตว์เอ้ยชื่อคณะมึงนะเนี่ย
แทบมายังไงเนี่ยไอ้ควาย
โอ้โห
ควายเอ้ย
สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ไม่แก่นของนิเทศศาสตร์เนี่ย
พอ
communication เว้ย
communication แปลว่าอะไรอ่ะให้เดา
แปลว่า แปลว่าการสื่อสารครับ
เอ้าถูกต้องครับ
แค่นั้นแหละควายเอ้ยไม่แกล้งโง่เหี้ยนึกว่าโง่จริงไอ้สัตว์เอ้ยไม่ใช่เนวเจ
โอ้โห สุดยอดนะครับ โอ้ซากะนี่ปากเก่งจังเลยนะฮะซากะนี่ปากเก่งไอสัตว์มึงกลับมานั่งคุยดิ
ควายเอ้ยแม่ง communication การสื่อสารมหาปลัย
อ่ะ แล้วกลับมาที่สเนลเจดีกว่าครับ
ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ
กูว่ากูคุยกับสเนลเจแม่งกูได้สาระกว่าคุยกับเหี้ยเนี่ยฮะไอเหี้ยเหมือนคุยกับเยี่ยว
ไม่ได้ต่างจากกูเลย อะไรครับ
เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษอีกคนหนึ่งนะครับแหม
ครับมาแล้วนี่
นอกจากจะมีแบงค์ซากะมีสเนลเจหน้าบากนะฮะเรายังมี
แล้วยังมีใครวะ
ซีโร่ซีปี้หมานะฮะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ซีโร่ซีผู้ปี้หมา
เลิกแล้ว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 คือ
อ๋อเลิกแล้วแต่ก่อนปี้หมา
ใช่พ่อ ขอ
พ่อขอ
พอขอให้ปี้หมา
ให้ปี้หมา
ไอ้สัส
ทำไมพ่อขออะไรแปลกๆพ่อคนอื่นเขาขอให้จบปริญญาอะไรกันอย่างเงี้ย เอาละครับเราอยู่กับซีโร่ซีผู้ปี้หมาแต่ว่าเลิกแล้วเพราะว่าพ่อขอให้ปี้หมาแต่ก็เลิกแล้วอยู่ดี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะ บอกชื่อจริงนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่นนะ
แล้วคุณต้องบอกทำไมไอ้เหี้ยแล้ว
ขอบคุณมากครับผมแหมนั่นก็คือชื่อเต็มๆของซีโร่ซีนะครับผม
ครับชื่อยาวเขียนยากมากตอนนี้
เอาทีนี้เราจะกลับมาที่หัวข้อเดิมนะครับทำไมถึงมาเป็นนักพากย์ได้แล้วก็เส้นทางของการแบบฝึกพากย์หรือว่าอะไรเงี้ยเป็นมาเป็นไปอะไรไงถึงเข้ามาพากย์ได้ครับ
เดี๋ยว ก็จะเรียกได้ว่าผมเนี่ยบอล
เอาขอบคุณมากครับนั่นก็เป็นที่มาทั้งหมดเอาเหรอ
มึงให้กูพูดก่อน มึงให้กูพูดก่อน
ใจเย็นนะใจเย็นนะพูดแล้ว
คือจริงๆแล้วมันผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ
นั่นก็เป็นเส้นทางของเขานะครับผม
มึงให้กูพูดอีกหน่อยหนึ่งเออนะ
นี่ก็เยอะแล้วนะเอาเร็วขอ2บรรทัดคนไทยอ่านไม่ถึง8 บรรทัด
โอ้ สองบรรทัดโอเค
2บรรทัดพอ
โอเคผมเกิดมานะครับ
หมดแล้วครับ2 บรรทัดมีเท่านั้น
เดี๋ยวดิเหี้ยมึงสองคำ ผมเกิดมานะครับก็คือไม่ได้ร้องแววแววเหมือนคนอื่นผมเกิดมา
ครับผมนั่นแหละครับก็เป็นชีวิตของเขา
ไอ้เหี้ยให้กูพูดให้จบก่อนกูจะไปแล้ว
อ้าวโอ้ยอันนี้ท่านผู้ชมเงียบๆทุกคนเงียบทุกคนเงียบอันนี้เด็ดมากเด็ดมากครับผมเด็ดมากเป็นไง
นะ ตอนเด็กผมไม่ได้ร้องอูแวอูแวนะครับ
ร้องไงครับ
ร้องเออเออตลอดเลย
ทุกวันนี้แม่งก็เลยพูดปกติไม่ได้นะครับ พูดแบบ คุยกับเพื่อน เพื่อนแม่งฟังไม่รู้เรื่องนะครับบอกฮะมึงพูดที่อะไรพูดอีกทีดิ เอาละครับนั่นก็เป็นเส้นทางของเขานะครับผม
แล้วจับควยกูทำไมเนี่ย
ตอนนี้เกิดการล่วงละเมิดทางร่างกายนะครับของแบงค์ซากะ
ซีโร่ผู้แดกหมา
เผลอไม่ได้เลยใช่ไหม
กับซีโร่ซีผู้ปี้หมา
กูไม่แดกแล้วพ่อกูขอ
อ๋อคือพ่อขอให้แดก
เมื่อกี้ยังขอให้ปี้หมาอยู่เลย
พ่อนี่ขอแปลกๆนะครับปี้ด้วยแดกด้วย
ซีโร่ผู้ปี้หมา
เมื่อกี้ยังแดกให้ปี้หมาอยู่เลยเยอะ
พ่อนี่ขอแปลกๆนะพ่อทั้งขอปี้ด้วยก็กินด้วยเหรอปี้เสร็จแล้วกินหมาอุ้ยมันคนเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอากลับมานั่งครับกลับมานั่งสัมภาษณ์คุยกันฮะสนุกสนานนะครับผมคืนนี้ก็เป็นเวลา 3:59 หรือก็เกือบจะ 4:00 แล้วนั่นเองนะครับ
ไอ้สัตว์ซื้อของมาจะแดกกันมึงไม่แดก
เรายังมีคาซาวะยูจิของเราอีกคนนึงนะครับผมแขกรับเชิญครับมาครับมาครับมาครับ
น้องคินน้องคิน
ไอสัตว์ยืนนิ่งครับยืนนิ่งทุกคนอาจจะงงว่าเขาเป็นใครนะครับผมก็งงเหมือนกันครับมันเป็นใครวะ เกิดการนั่งทับตีนกันเกิดขึ้นนะครับ
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ต้องแปลกใจนะไม่ต้องแปลกใจกูว่าแม่งเริ่มเลือนแล้วเนี่ยเริ่มเลือนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เบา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 
ทำไมเบาๆฮะ
ฮะ
เขาฉลองปีใหม่กันทั่วประเทศ
เสียงดัง
อ๋ออะไรนะ
เสียงดังเสียงดัง
อ๋อมันเสียงดังแล้วคุยกันเบาๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมโอเปนคอน วันนี้อยู่กับผม
เฮ้ย
เป็นนี่อะไรนะ
เฮ้ยอย่าเมาเลยนะ
แล้วกลับมาที่ริวจิทาจิบาน่าเนี่ย
ไอ้สัตว์เปลือง 3G
บางคนอาจจะสงสัยว่าคาซาวะยูจิเนี่ยเขาเป็นใครนะคาซาวะยูจิเนี่ยทุกคนจะรู้จักเขาในนาม Death Metal Rock นะฮะ
ผู้ที่มีเสียงร้องเพลงมีเพลงมีพลัง
มึงมาพูดใกล้ๆสิสัตว์ไม่เข้ามาแล้วคนเขาจะได้ยินไหมล่ะโง่
คือว่ามีเสียงร้อง
แล้วพ่อเลิกให้กินหมายัง
ปี้หมาปี้หมา
กูเลิกแล้ว
เลิกแล้วคือ
หมา
แต่พ่อขอให้กลับมาปี้ใหม่
ใช่เลิกกินแล้ว
อ๋อ คือเขาเลิกแล้ว แต่ว่าพ่อขอให้กลับมาปี้แล้วก็กินหมาใหม่ปี้แล้วกินปี้แล้วกินคนปี้หมากินหมานะฮะขอเชิญซีโร่ซีครับ
มึงไม่ต้องเชิญกูก็ได้ มึงบอกว่ามึงจิกหัวกูมาเลยก็ได้
มึงเข้ามาไอสัตว์อย่าพูดมากเร็วๆสวัสดีครับซีโร่ซี
ไปนะครับ ครับผมเสียง
ตอนนี้เลิกปี้หมาแล้ว
ครับยังครับยังก็ยังมี
เอายังก็มีบ้างปะปายตามอารมณ์นะฮะ
ครับก็
พ่อขอ
ชอบแนวไหนชอบพันธุ์ไหนฮะ
ชอบ
พวกบูลด็อกอะไรงี้ป่ะ
ผมต้อง
ปักปักไหมย่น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 กระพือปับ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 นะฮะ
ไอ้เหี้ยตี
ไปไม่เป็นเลย ไปไม่เป็นเลยปกติพูดมากโอ้โหพอมาสัมภาษณ์ไปไม่เป็นเลยฮะยังไงฮะชอบพันธุ์ไหนชอบพันธุ์ไหน
ไม่
หรือว่าชอบผสม
นิยมคนเราไง
เป็นยังไงรสนิยม
ไอ้เหี้ยป่านนี้ทางมาเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ยไม่ได้
เอย
ไม่
นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะฮะเราแขกรับเชิญใหม่ไป
ไม่
ปกติไม่คือแก้เขาเข้าใจผิดก่อนดีกว่า คือปกติเขาไม่ใช่คนกินหมานะฮะแต่ว่าปี้หมาก็มีบ้าง
ก็ตามสบายตาม
คือตอนแรกเขาเลิกแล้ว แต่ว่าพ่อขอให้กลับมาปี้หมาใหม่ แค่นั้นเองเฮียพวกมึงแย่งกูพูดกูไม่อยากพูดแล้วอ่ะสัตว์เลย
ไอ้เหี้ยมีใจ
งอนด้วย
เออ
เฮ้ยคนใหม่คนใหม่
กูพูดมา3เทปแล้วเนี่ยครับมา
กินน้ำหน่อยกินน้ำ
โอ้น้ำพ่อมึงเนี่ยให้พ่อมึงกินเป็ดโปไอ้เหี้ยเอ้ย
ครับเรามีคนใหม่มา
สวัสดีครับ
คาซึวะยูจิ
นอกจากคาซาวะยูจิแล้วเรายังมีคู่หูของเขานะครับผมขอเชิญเด็กเติ้ลเด็กโป่งนะครับผม
มาคุยโต
มา
สุดยอดครับ
หรืออยู่ในชื่อก็คือมาคุยโตะนะครับผมเป็นหนึ่งในเด็กฝึกภาคของเราเหมือนกัน
ไหนขอเสียงนะครับมาคุยโต
ครับ สวัสดีครับโจ
เหี้ยอะไร
ว่าโอ้โหเหี้ยอะไรอ่ะไม่พูดคำหยาบอะครับ
อย่าพูดคำหยาบเขาอย่าพูดไอสัตว์เงียบๆแล้วทีนี้เป็นเรียกได้ว่าเขาพูดกันมาทุกคนแล้วในเนื่องในโอกาสปีใหม่เราอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่า
ถ้าผู้ชมที่อยู่นอกบ้านฝากได้ไหม
มีอะไรก็เรื่องของมึงไอสัตว์คุยชอบขัดจังเลยไอ้เหี้ยแว่งเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยฮะไอสัตว์มึงไปนั่งอยู่นู่นไอเหี้ย เงียบเลยเห็นปะ
เงียบ
เงียบเลย
เงียบเลย
เรากลับมาที่นิกกี้พิมพ์เอ้ยเรากลับมาที่เด็กมาคุยโตะของเราก่อนดีกว่าฝากอะไรถึงผู้ฟังทางบ้านดีกว่า เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะ
ไหนๆก็ปีใหม่แล้วนะครับ
ยังไงฮะ
พวกเราก็ควรจะทำอะไรใหม่ๆกันบ้าง อย่างเช่นการแบบการสโตรกใช่เราควรจะเปลี่ยนท่ากันบ้างนั่งอยู่ท่าเดิมมันก็เมื่อยหลังด้วย
กูว่าแล้วไม่
ทั้งมือทั้งหลัง
ไม่พ้นเรื่องเนี้ย
ไอ้เหี้ยสักประโยคได้ไหมเนี่ย
งั้นช่วยสาธิตท่าใหม่สำหรับมาโตะได้ไหมครับ
ลองสะพานโค้ง
สะพานโค้ง
ก็ได้
สะพานโค้งชักว่าว
ใช่
แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ชักว่าวข้ามปีด้วยนะฮะ
มีทุกปีนะครับมีทุกปีผมอยู่ในกลุ่ม
มีทุกปีกดเข้าร่วมทุกปีนะสำหรับวันนี้สมาชิกของกลุ่มชักว่าวข้ามปีก็น่าจะชักกันอยู่ที่บ้านแล้วนะ ตอนนี้พวกเราก็มารวมตัวกันก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะพวกเราจะมาชักว่าว ชักว่าวข้ามปีกันนะครับแต่ว่าตอนนี้มันข้ามปีมาแล้วเราก็เลยจะชักว่าวข้ามวันกันดีกว่าครับเอาให้มันเหม็นคาวกันทั้งห้องเลยไอ้สัตว์ทุเรศชิบหายกูพูดไปอย่างทุเรศเลย
กูว่าเทปนี้ออกอากาศ
เออ
แบนทั้งรายการ
ถ้าได้ออกนี่อย่างพีค
เหนื่อยผมบอกเลยว่าเหนื่อย
ทำไมครับ
คุยกับพวกแม่งเหนื่อยมึงยังต้องถามกูอีกเหรอ มึงยังต้องถามกูอีกเหรอว่าทำไมเหนื่อย
ผมเห็นพี่คุยอยู่คนเดียวเนี่ย
ฮะ ก็คุยไงกูเป็นพิธีกรอ่ะกูคุยอยู่คนเดียวคุยกับพวกมึงกี่คนเนี่ย เราขอเชิญซีโร่ซีผู้ปี้หมากลับมาคุยกับเราครับ
ผู้ปี้หมา
ครับหมดแล้วไอ้เหี้ยชื่อเสียงสั่งสมมา
โอ้มีชื่อเสียงด้วยนะฮะชื่อเสียงที่สั่งสมมา สวัสดีครับสวัสดีครับเล่าถึงกลับมามีสาระกันบ้างดีกว่าเล่าถึงเส้นทางการที่จะมาเป็นนักพากย์กันดีกว่าไอ้สัตว์มึงยังไม่เลิกยังไม่เลิกเลยไปไป
ครับ
ครับผม
อยากรู้ว่าปี้
แล้วก็
ใครมีดาบ lightsaber บ้างเนี่ยแทงคนข้างหน่อยดิ
ครับครับผม
ปล่อยกู
มีความชอบอะไรยังไงครับถึงเริ่มเข้ามาพากย์ครับไม่ต้องไปสนใจหรอกเราไมค์มันอยู่ใกล้เรา
ตอนแรกเลยผมก็อ้าวเฮ้ย ให้คุยก่อนดิ
ถอดเกงแม่งเลยสัตว์มึงจะออกจากห้องไหมฮะ เยี่ยแว่น
เพิ่งคุยแทรกโอเค มาเขาจริงจังนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยก็ เข้ามาปี้หมาก่อนนะ
เข้ามาปี้หมาก่อน ไอ้สัตว์เอ้ย
ให้กูพาก่อน
ให้คุยก่อน
ให้คุยก่อน
โอเคคือแรกเริ่มเดิมทีเป็นมายังไงครับ
ก็ได้รับความกรุณาจากน้ำมอกนะครับน้ำมอกอิคิซังนะครับก็มาอบรมที่ไทย PBS นะครับตอนปีนั้น
อบรมไทยเดี๋ยวกูขออนุญาตแป๊บนึงไอ้สัตว์เงินเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ มึงเป็นไร มึงยังไม่พอใจใช่ไหมกูวางไมค์ก่อนไอ้สัตว์เฮ้ยมึงยังไงฮะ
ดังอ่ะคลิปเนี้ยเราก็ดัง
ไอสัตว์กี่นาทีแล้วเนี่ย
ข้างหลังก็มีไอ้ข้างหน้ายังมี
ชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย
ปล่อยกู
โอ้ย
โอ้โห
มันไม่ใช่เรื่องเลยมัน20 นาทีแล้วเนี่ยยังไม่จบเลย
ไม่ถึงไหนเลย
อ่ะ
ครับ
กลับมาที่ซีโร่ซีครับ
ต่อถึงไหน
เส้นทางนักพากย์ถ้าไอ้เหี้ยนั่นมันพูดแทรกมาทีกูจะลงไปกระทืบแม่งจริงแล้วเนี่ย
โอเค
กลับมาที่ซีโร่ซีฮะ
ครับผม
คือได้โอกาสนักพากย์
จากน้ำมอก
จากน้ำมอกมาอบรมก่อนที่
ใช่ผม
ไทย PBS
ใช่แล้วครับ
แล้วยังไงต่อฮะ
ก็จากนั้นก็มีเรียกมาเรื่อยๆแล้วก็
ไอสัตว์เดี๋ยวกูจะกระทืบมึงไปกระทืบแม่งนี่คาซาวะยูจิไปกระทืบแม่งดิ
โอเคทีนี้นี่คุยเป็นจริงเป็นจังอยู่
จริงจัง
กล่าวถึงครู
คือเทปก่อนหน้านี้กูจริงจังมากเลยไม่ใช่มึงถามไอ้ลิไก่บิ๊กได้จนพวกมึงเข้ามาเนี่ยไอสัตว์
หมดความจริง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สัมภาษณ์ครบทุกคน
ต่อ
โอเคหลังจากนั้นก็ได้รับการแบบว่าเขาเรียกอะไร
ทับทาม
อนุเคราะห์จาก
อนุเคราะห์
ใช่จากผู้ใหญ่หลายท่านก็ทำงานภาคมาหลากหลายมากมายจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
อ๋อครับผมแล้วอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบเกิดอยากพากย์ขึ้นมาฮะ
แล้วปี้หมานี่มา
ไปกระทืบแม่งนี่ไปกระทืบแม่งนี่ไอสัตว์
โอ้ย
ไอ้กินมึงไปนอนทับแม่งนี่ไอ้เหี้ย
โอเคแรงบันดาลใจเหรอครับก็คือชอบเป็นคนชอบดูการ์ตูนชอบดูหนัง
ชอบดูการ์ตูน
ครับแล้วก็
พูดตามอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่พูดตามก็ตอนนั้น เพื่อนจะทักว่าเสียงเหมือนพี่เอพี่นัน
อ๋อ
ใช่เราก็จะ
โอ้พี่เอพี่นันแม่งนั่งร้องไห้อยู่บ้านนะตอนนี้โอ้โหทำไม
แต่ว่าตอนนี้เสียงแหบตะโกน
ตอนนี้เสียงแหบตะโกนเยอะ
ไปหน่อย
ก็เลยไม่ค่อยเหมือนแล้ว
ใช่แต่พอทำตอนนี้ก็ไม่เหมือน
ขอเสียงทีวีแชมเปี้ยนหน่อย
ไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือนอ๋อครับผมครับผม แล้วคือก็พากย์คือชอบ
ใช่ชอบ
พูดตามอะไรกันมากกว่า
ใช่
แล้วมีแรงบันดาลใจอย่างอื่นอีกไหมครับ
อย่างอื่นเหรอ
บางคนอาจจะแค่แบบว่าเฮ้ยเราแค่ชอบพากย์เฉยทำเป็นงานอดิเรกก็ได้มั้งไม่ได้จริงจังแต่อะไรที่ทำให้เราแบบก้าวเข้ามาเป็นมืออาชีพแบบนี้ฮะ
ก็นั่นแหละครับนั่นแหละคือหนึ่งก็คือ
อะไรตัดสินใจว่าเฮ้ยเราอยากทำอาชีพแบบนี้
ด้วย ใช่ตังใช่เราก็ทำเพื่อความอยู่รอดนะครับเราก็ประกอบอาชีพ
โอ้ยสัตว์ทุเรศชิบหายมึงเอาหล่อๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
เราก็ทำด้วยความรักนะครับก็คือเราใจมันฝักใฝ่ด้านนี้จริงๆแล้วก็
ทำมาเรื่อยๆ
ใช่พยายามมากขึ้นเพราะว่าตอนแต่ก่อนเนี่ยคือผมแบบ โอ้ยข้อเสียอะไรเยอะแยะมากมาย
โดนแบบโดนด่าโดนอะไรอย่างงี้เนาะเวลาไปพากย์กับผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ช่วยติช่วยเตือนอะไรอย่างงี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาของเรานะ
ใช่ก็คือเอากูพูดอะไรวะ
นั่นดิ เอาเป็นว่า
กูชอบพากย์กูก็ทำงานพากย์กูก็อยู่ตรงนี้โอเคแล้วกูอยู่ตรงนี้เสร็จกูตอนแรกกูอยู่ตรงนู้นแล้วกูมาพากย์ตรงนี้พากย์ตรงนี้กูก็มาอยู่ถึงจุดนี้
โอเค
กูจะออกไปยืนตรงนั้น
โอเค
ไปแล้วสวัสดีครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปครับมีอะไรฝากจะฝากถึงน้องๆที่ฝึกพากย์หรือว่าอยากจะเป็นนักพากย์หรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ มีอะไรจะฝากถึงไหม
ครับผมสำหรับน้องๆน้องๆนะครับก็เรื่องการฝึกพากย์นะครับก็อยากให้ดูปี้ให้ลองปี้หมากันดูเพราะมันดี
ไอ้
ก็คือให้ลองดูว่าใจตัวเองว่ารักมากแค่ไหนนะครับแล้วก็การเชื่อฟังผู้ใหญ่การ เคารพการความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่ก็สำคัญมากในการวงการ
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
นะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็เรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยคืองานแต่ละงานเนี่ยก็เคารพทางลิขสิทธิ์ด้วยนะครับมึงเอาผมกูไปเล่นเลยไหม
อืม เออก็คือพูดนิดนึงฮะเรื่องลิขสิทธิ์นี่ก็คืออยากให้น้องๆเนี่ยใส่ใจกันนิดนึงนะฮะ
ครับครับ
ไม่ใช่ว่าเรื่องไหนมีลิขสิทธิ์ก็เอาไปเอาเต็มตอนมาพากเลยเงี้ยชนลิขสิทธิ์นะ
คือผมเห็นในหลายๆกลุ่มนะครับว่าแบบน้องก็ทำคลิปฝึกพากย์มาแบบ20 นาทีอย่างเงี้ย
อ่า
แบบทำไมรู้
เออ
ฝากติชมหน่อยครับ20นาทีกูจะนั่งไม่ให้กูทำอะไรเลยหรือไงก็คือ
สามนะ
เออ
การที่เราจะฝึกพากย์เนี่ยก็คือให้เราดูก่อนว่าเราอยากทำเพื่อฝึก skill ตัวเองหรือว่าเราอยากทำเพราะ อยากสนอง need ตัวเองนะครับก็อยากให้เลือกดูว่าเราอยากได้เป็นยังไงถ้าทำเพราะว่าความชอบอยากจะพากย์ตอนนี้
เออ
ก็ได้แต่ว่าคำนึงถึงลิขสิทธิ์นิดนึง
เออ
นะครับก็อยากให้เคารพตรงนี้บ้างเพราะว่าเจ้าของงานเขากว่าจะทำกว่าจะอะไรมากว่าจะเป็นอะไรมา
ใช่ อืม ซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาเสียตังค์เนาะ
ใช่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 ก็คือ
เออก็อยากให้อุดหนุนลิขสิทธิ์คือเราเอามาพากย์ใหม่มันก็เหมือนเราไปดูดเขามานั่นแหละนะเออใช่
ใช่ใช่ อ่า โอเค ก็แต่ว่ามันก็มีคลิปที่เป็นฟรีเขาเรียกอะไร free use free use ที่สามารถใช้ได้แล้วก็ fair use
อ่า เออเขาเรียก fair use ครับ fair use fair use ครับ
ก็ขอโทษท่านผู้ชมนะครับผม
เออขอโทษด้วยนะฮะมันโง่ไปนิดนึงฮะ
ก็
fair use นะครับ fair use
นี่เป็นแค่บนนำประเทศไทยปะ
ครับ ไอ้เหี้ยหาคน
โอ้เงียบเลยว่ะโอ้เงียบเลยว่ะเงียบเลยว่ะโอ้โหพูดที่อะไรก็ไม่เข้าไมค์ด้วยนะเมื่อกี้
ไอ้สัตว์ เอาก็อยากจะฝากแค่ตอนตรงนี้ครับว่าอยู่เฉยๆด้วยนะครับว่าเวลา
อยู่เฉยๆ
เออว่าอยู่เฉยๆด้วยไอสัตว์เอ้ยมึงยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ๊ย
เอาละครับผมว่าเทปนี้ของเรามันก็ชักจะมากเกินไปแล้วนะครับผมขอผู้ชมทางบ้านนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ความรู้ได้ประโยชน์มากน้อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเริ่มเลยมาแล้วครับผมเริ่มปีมาเฮ้ยไอ้เหี้ย ตอนนี้เราก็ใกล้จะ20นาทีแล้วหรือว่าอาจจะเกินไปแล้วก็ได้น่าจะเกินแล้วด้วยนะครับผมและพวกเหี้ยนี่ก็ยังเกาะแก่กูไม่ปล่อยเลยนะฮะก็ฝากถึงผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าชอบภาคก็ทำไปนะครับผมแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์กันด้วยนะครับ
เรื่องการปี้หมาด้วยนะฮะ
เรื่องการปี้หมาก็อย่าไปปี้หมาไอ้เหี้ย นะครับผมก็ขอให้โชคดีครับกับปีใหม่ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับฝากติดตามผลงานต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ